ขอทุกท่านจงคิดดีกับทุกเรื่อง ที่ผ่านมาทุกแห่งหน มีอะไรที่ไม่สบายใจกับใครสักคน ก็ให้อโหสินึกในใจว่าเราไม่โกรธเคือง มีอะไรที่ไม่ดีในทุกเรื่อง เรื่องหมางใจไม่สบายใจไม่ขุ่นเคือง พยายามอย่าให้เปลืองพื้นที่ของหัวใจ ก่อนจะได้อุทิศส่วนกุศลในค่ำนี้ สิ่งดีๆสิ่งใดๆที่พอจะนึกได้ เรื่องกุศลผลบุญอันใดๆที่ทำไปก็ไม่ได้หวังปรารภ ว่าเป็นของเรา ขอให้ก่อนจะได้อุทิศส่วนกุศลในคืนนี้ ใครที่เคยคิดดีกับเราในทุกเรื่อง ให้อนุโมทนา เพื่อให้จิตของเราได้ปราดเปรื่อง ไม่ขุ่นเคืองกับคนที่บาดหมางซึ่งตัวเรา ก่อนจะได้อุทิศส่วนกุศลในคืนนี้ ขอให้คิดแต่เรื่องที่ดีๆที่หลากหลาย แม้คนเขาจะด่ากันในสังคมตอนนี้ดูเหมือนมากมาย ก็คิดว่าน่าสงสารน่าใจหายเมื่อตายลง เขาจะต้องไปรับบาปรับเวรอะไรมากมายอีกหนอ มัวด่าทอชีวิตก็สิ้นเปลืองเวลานั่น นึกสงสารว่าเขาจะด่าทำไมกัน น่าจะช่วยกันสร้างสรรค์อะไรที่ดีๆ เพราะถ้าด่าแล้วจิตใจก็เศร้าหมอง จิตลำพองเพราะรู้สึกได้ด่านี่ แต่แล้วสุดท้ายจิตใจดวงนี้ก็สะสมเรื่องไม่ดี เป็นมลภาวะที่ทำให้ใจไม่สบาย ขอให้นึกน้อมใจให้อภัยใครทั้งหมด อย่าได้ลดเรื่องไม่ดีเรื่องดีๆที่หลากหลาย ให้เพิ่มเติมเรื่องดีๆให้มากมาย ให้อภัยทุกคนให้ได้สบายจริง คนที่ให้อภัยใครได้ก็ดีนะ เพื่อจะได้ละเรื่องไม่ดีในทุกสิ่ง เรื่องบางเรื่องมันผ่านไปนานแล้วก็จริง แต่ก็ยังเก็บมาประวิงคิดวนๆ ในสุดท้ายก็ทุกข์ใจเพราะเรื่องที่ตัวเองคิด เหมือนคนเป็นบิดถ่ายไม่สุดยังไงนั่น เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็มาก็กลับไปถ่ายพันละวัน เหมือนเป็นบิดปวดท้องปั่นๆป่วนๆอยู่ข้างใน ถ้าหากยังไม่อภัยก็จะกลายเป็นอย่างนั้น จิตมันจะรู้สึกไม่เกิดความผ่องใส องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนอยู่ร่ำไป ว่าให้อภัย เถอะใจจะได้โปร่งเบา การแก้ปมที่ใจของเรานั้น ไม่ได้ไปสร้างดีอะไรให้ใครได้ แต่มันเริ่มสร้างดีที่ใจของเราทุกครั้งไป ว่าฉันให้อภัย ให้อภัยอย่าโกรธซึ่งฉันเลย ญาติโยมทุกท่าน มีอะไรไม่สบายใจกับใคร แต่ปางหนใดมาขอให้โยมลองนึกนะ เพื่อนร่วมงาน ที่เขาแย่งผลงานของโยมไป ให้อภัยเขาเถอะ เพื่อนร่วมงาน ที่เขาไม่เคยมองเราดีเลย ให้อภัยเขาเถอะ พ่อแม่ ที่เขาเลี้ยงโยมมา แล้วดูเหมือนว่าเขาจะรักลูกไม่เท่ากัน แบ่งสมบัติไม่เท่ากัน ให้อภัยเขาเถอะโยม ยังไงเขาก็ตายกันไปแล้ว เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องตายไปแบบเขาเหมือนกัน หรือถ้ายังไม่ตายบางครั้งพ่อแม่เขาก็ไม่สบายใจอยู่เหมือนกัน ว่าให้ที่ตรงนั้นกับลูกคนเล็กที่ตรงโน้นกับพี่คนโต แล้วลูกก็ทะเลาะกัน ให้อภัยเขาเถอะโยม ให้อภัยผู้หญิงคนนั้นเถอะ ที่เขามาหักอกโยม เขาหลอกให้โยมรัก แต่เขาก็ไม่ได้รักโยมตั้งแต่แรก เขามองแค่เป็นของเล่นแค่นั้นเอง ก็ให้อภัยผู้หญิงคนนั้นเถอะโยม ให้อภัยผู้ชายคนนั้นเถอะโยม ที่เขาเข้ามาในชีวิตของโยม ทั้งที่โยมก็มองเขาดี แต่พอมาแบเบอร์รู้อีกทีก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็เอาครึ่งชีวิตของโยมไป ให้อภัยเขาเถอะโยม ให้อภัยลูกเถอะโยม เมื่อเราทำเขาเกิดมาแล้ว เราเลี้ยงดูอย่างดีที่สุด แต่เขาก็อกตัญญูกับโยม เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรามาหรือเปล่า ให้อภัยเขานะโยมนะ ให้อภัยเขาเถอะ หลานคนนั้น ที่โยมพยายามดีกับเขา โยมหลายคนที่ไม่ได้มีสามีภรรยา แล้วโยมก็ไม่มีลูก สมบัติก็ตกไปเป็นของหลาน แล้วหลานบางคนก็ติดการพนัน แล้วเขาก็เอาสมบัติที่โยมอุตส่าห์ทำมาและยกให้เขาไปขายกิน ให้อภัยเขาเถอะโยม มันเป็นกรรมของเขา เราอุตส่าห์สรรสร้างมา ยกให้เขาไป และเขาจะไปเรื่องสัพเพเหระยังไง ก็สุดที่เราจะควบคุมได้จริงๆนะโยม ให้อภัยเขานะโยม ให้อภัยเขาเถอะโยม ให้อภัยคนคนนั้นที่มาทำลูกโยม ที่เข้ามาข่มขืนและฆ่าลูกโยมทิ้ง เราอุตส่าห์เลี้ยงมา อุตส่าห์ประคบประงมเลี้ยงดู แมงวันไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมยุงไม่ให้ตอมไรไม่ให้ไต่ แต่สุดท้ายก็ถูกย่ำยี อย่างชนิดที่แทบจะไม่ได้เป็นคน ให้อภัยเขาเถอะโยม เดี๋ยวเขาก็ไปใช้กรรมในนรกเองเขา ลูกเราก็คงไม่มีความสุข ถ้าเขามองกลับมาแล้วเห็นพ่อกับแม่เป็นทุกข์ทั้งชาติหลังจากที่เขาตายไป ให้อภัยโจรคนนั้นเถอะโยม ใจที่ให้อภัย แม้จะหมั่นเคี้ยว ว่าทำไมตำรวจ ควบคุมตัวผู้ต้องหาดีเหลือเกินปกป้องดีเหลือเกิน ปล่อยให้มันแกล้งให้มันหลุดมือตอนที่ทำแผนประกอบคำรับคำสารภาพสักหน่อยดีไหม ให้คนเข้ามากระทืบมันให้หน้าแหกให้ฟันหัก ให้ตาถลนออกมาให้มันสมกับที่เขา ทำกับลูกหลานเราสักหน่อยได้ไหม อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยโยม ถ้ามันเกิดกับลูกหลานใครมันก็ทุกข์ใจด้วยกันทั้งนั้นนะโยมมันก็รู้สึกเข็ดเขี้ยวเคี้ยวฟันด้วยกันทั้งนั้นเลยโยม แต่ถามว่าถ้าทำไป กรรมนี้มันก็มาเกิดที่เราอีกอยู่ดีแล้วมันก็ไม่จบอยู่ดี บางครั้งมันอาจจะต้องยอมเจ็บเพื่อจะให้มันจบเสียที ให้เขาไปรับบาปรับเวรรับกรรมซึ่งเขาจะต้องเจอของหนักแน่นอน ให้อภัยเขาเถอะโยม ให้อภัยคนที่มายืมเงินเราไป แล้วเขาไม่เคยคิดคืนแม้แต่น้อย แล้วก็บ่ายเบี่ยงไปด้วยเล่ห์เพทุบายด้วยความกระล่อนปลิ้นปล้อน เป็นปลาไหลใส่สเก็ต ก็ช่างเขาก็บางทีมันก็ต้องช่างเขาเมื่อมันไม่ได้จริงๆให้อภัยเขาเถอะโยม เดี๋ยวยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เรา ในภพชาติต่อไปพร้อมด้วยดอกเบี้ยอีกมหาศาลหรือเราอาจจะติดหนี้เขาไว้ และนี่เป็นเพียงแค่การส่งดอกยังอาจจะต้องเจออีกเยอะมากกว่านี้ก็ได้นะโยม ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องยอมร้องไห้สักหน่อย แต่เพื่อให้มันเกิดความสบายใจ ไม่จำเป็นต้องร้องก็ได้แค่ทำความเข้าใจว่าให้อภัยเขาเถอะโยม มันก็เป็นหนี้กรรมเกี่ยวกรรมกันมา พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆสักอย่าง ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นมาจากเหตุที่เราได้ทำไว้แล้วเองทั้งนั้นเลย ให้อภัยเขาเถอะโยม คนที่เข้ามาเอาครึ่งชีวิตของโยมไป คนที่มาย่ำยีความสุขของโยมในชีวิตไป คนที่เข้ามาแล้วดูเหมือนจะดีแต่สุดท้ายก็ไม่ดีที่มาขโมยครึ่งค่อนชีวิตของโยมไป ให้อภัยเขาเถอะโยม ถ้าใจที่ให้อภัยนี้ มันจะเป็นใจที่รู้สึกว่า ทำไมเราอ่อนแอและยอมแพ้เขาอย่าคิดอย่างนั้นสิ ใจที่ให้อภัยได้คือใจที่เข้มแข็งที่สุด ใจที่คิดเอาคืนและตามไปกระทืบปากมันถึงบ้าน นั่นคือใจที่อ่อนแอ เพราะฉันยอมแพ้ ยอมแพ้ต่อความเป็นจริงว่ากรรมมันน่าจะจบแค่นี้แล้ว แต่ก็ไปก่อกรรมเพิ่มเสริมกรรมต่อไม่จบไม่สิ้นนั่นคือใจที่อ่อนแอ แต่ใจที่แข็งแกร่ง คือใจที่ยอมให้อภัยกับคนที่คิดร้ายและทำร้ายเราและคนที่เรารักได้ นี่คือความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน แม้มันจะยาก พูดง่ายแต่ทำยากอาตมาก็ยังไม่เคยเกิดเรื่องเหล่านี้กับตัว ถ้าพี่น้องลูกหลานถูกกระทำบ้างอาตมาก็ยังนึกไม่ออกว่าจิตปุถุชนอย่างเรามันจะเกิดอะไรในจิต แต่ก็พยายามฝึกไว้ว่าต้องให้อภัย และนึกว่าบางอย่าง มันอาจจะแค่นี้ก็ได้มั้ง มันอาจจะแค่นี้ก็ได้มั้ง มันคงจะแค่นี้ละมั้ง มันคงไม่ได้เกินนี้หรอกนะ บางทีมันก็จบง่ายหน่อย ให้เกิดความสบายใจก็ให้อภัยเขาเถอะโยม ค่ำคืนนี้ ชื่นใจไหมโยมได้ฟังธรรมได้สวดมนต์ด้วยกัน ชื่นใจนะโยมนะ ขอให้นึกถึงความชื่นใจ ให้สบายใจ นะมีอะไรไม่สบายใจอะไรยังไงก็สนทนากับพระพุทธเจ้าบ้างนะโยม หาที่นั่งเงียบๆสงบนึกถึงศีลของตนนึกถึงธรรมะของตนที่ตั้งใจรักษามานั่นคือการสนทนากับพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าคือพระธรรมและพระวินัย ถ้าเรามีวินัยคือมีศีลนั่นแสดงว่าเราเริ่มคุยกับพระพุทธเจ้ารู้เรื่อง ถ้าเรามีธรรมอยู่ในใจสักข้อหนึ่งข้อใดแสดงว่าเราเริ่มคุยกับพระพุทธเจ้าเข้าใจ ชื่นใจไหมโยม ชื่นใจนะที่เราได้สวดมนต์ด้วยกันทุกวัน ชื่นใจนะโยม ที่เรายังได้ยินเสียงกันและกัน ชื่นใจนะโยม ที่เรายังได้เข้าใจบางเรื่องซึ่งเหมือนเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปเบียดเบียนใคร ลองพิมพ์คำว่าชื่นใจ และอนุโมทนา นะเพื่อให้ เข้าใจ ว่าใจของโยมบัดนี้เกิดความชื่นใจปีติอิ่มอกอิ่มใจ ด้วยความเข้าใจทั้งที่ความขมขื่นก็เต็มหัวใจ ทั้งที่ความทุกข์ก็เต็มหัวอกเต็มหัวใจ แต่ก็ยังยิ้มได้ แม้มันจะเป็นการยิ้มแบบที่จะต้องฝืนยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่อาจจะต้อง รอยยิ้มที่มันปลอบใจตัวเอง มันก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้ยิ้มอะไรเลย ชื่นใจนะโยมชื่นใจแบบเข้าใจแม้มันจะช้ำใจแต่ก็ช้ำใจแบบชื่นใจเพราะฉันเข้าใจ แม้ฉันจะไม่เข้าใจทั้งหมดในพระธรรมของพระพุทธเจ้า แต่ฉันก็ได้เข้าใจ ว่าใจฉันเข้าใจแล้วแม้มันจะไม่มากมายอะไรแต่ฉันจะสะสมความเข้าใจแบบนี้ไป นะโยมนะสะสมความเข้าใจ อย่าได้มองว่าพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องไกลตัวพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของคนไปวัด ถ้ารอไปวัด ก็คงต้องวันที่ฉีดฟอร์มาลีนนะโยม อย่ารอวันที่นอนแล้วไปวัดให้เขาหามไป พรุ่งนี้วันพระ ถ้าไปวัดไม่ได้ ด้วยเนื่องโควิดเนื่องด้วยโควิด ก็ขอให้ ไปวัดที่ใจ วัดดูซิว่าใจเราตอนนี้ มีกิเลสมากหรือน้อย ในแต่ละวันเราส่งเสริมให้กิเลสเติบโต หรือส่งเสริมให้ปัญญาเติบโต ถ้าปัญญาที่ประหารกิเลสด้อยกำลังและส่งเสริมกิเลสทุกวัน นั่นคือความพ่ายแพ้แบบย่อยยับ ที่หมดโอกาสจะกู้คืนได้ง่ายๆ เพราะมันจะเริ่มติดนิสัยของการเปิดโอกาสให้กิเลสทำงาน